จะได้นะ อืม ตัว โอ้ไม่ไม่ไม่คุ้มฮะปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ได้กูได้มึงอีกแล้ว กูเกลียดมึงว่ะ เฮ้ย ไอ้กวาง ไอ้เหี้ยไอ้ด้วง โอ้ผม เอาละครับสวีดัสสวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม โปเกมอน Incoming นะครับผมเผื่อใครไม่รู้จัก ก็จริงๆผมก็ไม่รู้จักแหละ แต่ผมเห็นมันขึ้นหน้าฟีดบน YouTube อะว่ามันคือเกมโปเกมอน Incoming นะครับผม แต่ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นอ่าเวอร์ชั่นจีนฮะ ซึ่งจีนเนี่ยมันจะอัปเดตนำก่อนของเวอร์ชั่นแบบหลักนะ ก็วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสุ่มหาโปเกมอนในตำนานนะ ที่มีชื่อว่าเล็ควาซ่านะครับผม นี่เล็ควาซ่าจะมีเล็ควาซ่ากับกราดอนนะฮะ ซึ่งผมได้ทำการฟาร์มเพชรมาละ ซึ่งที่มันมีให้มาสุ่มเนี่ยเพราะมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ฮะ คือในในในเซิร์ฟจีนนะ ในเซิร์ฟของอังกฤษมันยังไม่มา เท่าที่ผมผมไปดูทั้งสองเวอร์ชันละ นะครับ ซึ่งมันมีตัวนี้ ความจริงไอ้เกนซินอ่าเรควาซ่าเนี่ยมันมีมันมาก่อนแล้วนานมากนะครับ ซึ่งที่เพิ่งเข้ามาคือเกนชินของกราดอนเออนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาซึ่งเซิร์ฟอังกฤษยังไม่มีนะ นั่นก็คือไอ้แมวฮะ แมวแมวแมวไฟอะเออเนี่ย แมวไฟมันเข้ามาพร้อมกับเกนชินกราดอนนะครับผม แล้วผมคาดการณ์ว่าไอ้ตัวแมวน้ำอะ ภาค Sun and Moon อะเออ ซึ่งตอนนี้มีไอ้นกไอ้แมวแล้วก็ ขาดแมวน้ำนะครับผม มันน่าจะเข้ามาพร้อมกับเกนชินไคโอก้านะครับ ซึ่งผมก็คาดการณ์ไว้นะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาสุ่มหา อ่าเรียกวาซ่าครับ ซึ่งถ้าถามว่าผมอยากได้กราดอนไหม อยากได้นะ เออ แต่เพชรมันน่าจะไม่ถึงอะตอนนี้ผมมีสองหมื่นกว่า สุ่มได้ประมาณกี่ครั้งวะ น่าจะเก้าครับ เพราะว่าไม่ถึงสิบแน่นอน ถ้าสิบมันต้องเป็นสองหมื่นสี่นะครับ นี่ผมมีสองหมื่นสองเองนะครับผม โอเคแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแบบปกตินะ แบบปกติเลยอะ ใช้การ์ดฟ้านะ ซึ่งมีผมมียี่สิบห้าใบ นะครับ สิบตัวแรกไปเลย จะได้นะ อืม ตัว โอ้ไม่ไม่ไม่คุ้มฮะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากได้ตัวอย่างนี้หรอก ไอ้ที่อยากได้จริง ๆ เนี่ย มันก็จะมี เอ่อ เอ่อเป็นอันไหนวะไอ้ตัวนี้นะครับ อยากได้อยากจะเมกามัน เพราะว่ามีร่างเมกาด้วยตัวนี้นะครับผม ตอนนี้โปเกมอนผมเต็มว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะโปเกมอนเต็ม โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาสุ่มกันต่อละคือผมได้ทำการอ่าเพิ่มดาวให้ตัวที่แบบเบี้ยวกากๆไปแล้วนะครับผม เพื่อให้มันโล่งขึ้นนะครับไปเลยตัวที่ยี่สิบ พาไปอีกหนึ่งเซตฮะ ได้ไอผีไอผีที่ผมไม่เคยเล่นไอตัวผีนะ ก็หมดไปแล้วอ่ะเออ เอาล่ะถึงช่วงที่สำคัญมากนะครับผมไม่รู้ว่ามันถึงเก้าป่าวะน่าจะเก้ามั้งไม่เก้าก็แปดอ่ะโอเค เราไปสุ่มกันเลย ไปเลยสิบตัวแรก สิบอันนะมันเป็นสุ่มของด้วยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ได้กูได้มึงอีกแล้ว กูเกลียดมึงว่ะ โอเคเซตแรกไปละ เซตที่สองฮะ โอ้ค้างคาวข้ามเลยกูข้ามเลย สามโอ้แล้วได้อะไรเนี่ยไอหมาข้ามครับ ไปอีกสิบไป ได้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้กวางไอ้เหี้ยไอ้ด้วง โอ้ไปเซตที่สี่ไปเลย อีกหนึ่งเซตไป อะไรเนี่ยโอ้ได้ได้กิ้งก่าก็ แต่ผมมีไอ้ตัวนั้นแล้วอะ ไอ้ไอ้ตั๊กแตนยงโย่อะเออ <laughs> นะครับมันใช้ดีกว่ากิ้งก่าแน่นอนอะ โอ้เพชรจะหมดแล้วเนี่ยไปเซตที่ห้าครับ จะได้ไหมเอ่ยขอให้ได้เหอะ โอ้ได้เพนกวินน่ะไม่เอาอยากได้เลควาซ่า ไปเซตที่หกฮะโอ้ค้างคาวมืออีกละ เจ็ดครับผม เฮ้ย เฮ้ย กูได้แล้วกูได้แล้วนะครับผมอู้ เอาละเซตที่เจ็ดก็ได้แล้วครับผม ถ้าถามว่าผมจะเลือกอะไรเหรออยากได้กราดอนนะเอาเลควาซ่าฮะ โอเคเลควาซ่ามาแล้ว ครับผมเจ็ดแค่เจ็ดก็ได้แล้วก็ให้มันหมดหมดไปเลยครับผมแปดเออใช่ได้แปดครั้งจริงๆด้วยนะครับผมเอ้ยเก้าดิกูนับผิดป่าวะ โอเค อ่ะพอแล้ว ก็ถือว่าได้นะครับผม อืม ไปดูก่อนดูก่อน เลควาซ่านี่ โอ้โห ดองเพชรมาโคตรนานนะครับผมในในที่สุดก็ได้ ถ้าถามว่าอยากได้กาดอนไหมอยากได้กาดอนมากเลยฮะเพราะว่าไม่รู้อะอยากได้อะแต่เลควาซ่านี่ก็อยากได้เหมือนกันมาสูสีกันมากเห็นไหมเพราะว่าอันดับหนึ่งเขาก็ใช้กาดอนเลควาซ่าแต่อันดับที่เหลือเขาไม่เห็นเขาใช้กันนะส่วนมากเขาจะใช้อันนี้ ชื่อส้นตีนเลยไม่รู้ผมไม่ได้ดูนานมากนะโปเกมอนน่ะ ชื่อเลติเลติน่ามั้ง ไม่รู้ดิ อืมดีไง นี่ไง นี่ไง โอ้โห อย่างจ้าบอะครับ ได้งูเขียวอะงู <laughs> งูเขียว สำหรับ เอฟ ซี โปเกมอนเนี่ย ก็น่าจะรู้จักชื่อทุกตัวแหละ แต่ผมก็ไม่ได้ดูนานมาก ล่าสุดที่ผมดูน่าจะเป็นอันนี้มั้ง เอ็ก วาย แซด อะจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ดูเลยฮะ นอกนั้นผมก็จะเล่นเป็นเกมมันนะครับผม เป็นเกมของภาคต่างๆอะเออ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผม ผมถ่ายไว้เพื่อไม่ให้เพชรมันดูสูญเปล่านะครับ ก็เลยทำเป็นคลิปออกมาเพื่อจะได้อยู่กับเราว่าครั้งหนึ่งเราเคยสูญเสียเพชรนะครับผม มันใช้เวลา เออ ให้มันดูมีคุณค่าหน่อยดิวะ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็มีแค่นี้แหละครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้อะไรมาก ถ้าหากว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค ไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้คือผมอ่าอันนี้ผมแถมให้นิดหน่อยนะ คือผมถ่ายคนละวันกับสุ่มเล็กควาซ่านะครับผม ก็จะมารีวิว skill ต่างๆของมันนะครับ ผมได้ทำการปั้นมันขึ้นมาจนพลังห้าหมื่นกว่าละ นี่คือ skill หนึ่งของมันครับ เป็นการ โจมตีเดี่ยวเลยใช่ไหม โอเค skill หนึ่งโจมตีเดี่ยวฮะ เป็นงูเขียวพ่นไฟฮะ นี่คือ skill สอง อ๋อ skill สองงูเขียวปล่อยพายุฮะ และอันนี้คือ ulti นะฮะ ulti ไปเลย ulti โจมตีอ๋อโจมตีสองตัวเป็นแถวตรงฮะ โอ้โหยังสวยนะผม มันสวยตรงไหนวะ กูก็ไม่เห็นสวยเลยนี่ ไอ้เหี้ยพิกาชูไฟฟ้าแสนโวลต์ยังสวยกว่าเลย